อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์ แล้วก็อยู่กับน้องออมทอง วันนี้ก็เริ่มเข้าสู่อากาศหนาวแล้วนะครับ หนาวเลยนะครับช่วงนี้ ก็ เฮ้ย ทูวันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปน้องออมทองให้ชมนะครับ อากาศหนาวยามเช้าอาบน้ำนะครับ อาบน้ำ ก็อาบน้ำให้เขาสดชื่นนะครับ ยามหนาวนี่ นะครับ มาดูน้องออมทองอาบน้ำ เห็นไก่ไม่ได้แล้วครับ เอ๊ะไปไล่ไก่ทำไมเฮ้ย ถูไป นี่ห้าวเลยนะครับช่วงนี้ ก็จะห้าวๆหน่อย ใส่ยางหลุดนะครับ ใส่ยางหลุด โอ้ ต่อสายยางก่อนนะครับผม เสร็จแล้ว วันนี้ก็จะห้าวห้าวหน่อยนะครับ ก็โดนลม ก็อากาศดี ก็รู้สึกแบบจะสดชื่นร่าเริงหน่อยนะครับผมน้องออมทอง กินน้ำไปด้วยเล่นไปด้วยอ่ะ แล้วก็ความน่ารักของเขา ด้วย นี่นะครับ วันนี้ก็จะให้มาเห็นท่ายากของน้องออมทองเลยนะครับ มีทุกกระบวนท่าเลยนะครับ ผิดจาก มาอยู่ใหม่ๆวันนี้ก็จะเป็นครบรอบ 7 เดือนนะครับ วันนี้ก็เป็นครบรอบ 7 เดือนของน้องออมทองด้วยนะครับวันที่ 23 ของทุกเดือนนะวันนี้ครบรอบ 7 เดือนที่เราได้ซื้อเขามาอยู่ด้วยกันนะครับ มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนะครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของแม่แม่ FC นะครับที่ได้รู้จักน้องออมทองนะครับ ถ้าว่า ไม่ได้ไปซื้อเขามาก็ไม่มีใครรู้จักเขานะครับผม นี่ผมก็ได้ซื้อมาครบ 7 เดือนแล้วนะครับผม 7 เดือนนะนี่ครับจาก ตอน นั้นมาผอมๆหงอยๆเศร้าๆหน่อยนะครับแต่ว่าเปลี่ยน ไวมากเลยครับแล้วก็ มาดูตอนนี้ก็ล่าเริงเยอะขึ้นเลยนะครับ นี่ อันนี้ครบ 7 เดือนของน้องออมทองนะครับผม7 เดือน ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ7 เดือนที่เราอยู่ด้วยกัน มาเขามาถึงนี้วันที่23นะครับผม23 เดือน อะไรจำไม่ได้นะ นับถอยหลังไปเลยนะครับผม7 เดือนนะครับ เฮ้ย ก็จะอ้วนนะครับดูหลังนะครับผม ดูหลังของเขานะครับนูนนะ ถอยถอย ทูนี่นะ อาปากเล่นน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่อาบน้ำ นะครับที่อาบน้ำนานๆก็จะปล่อยให้เขาเล่นผ่อนคลาย ตัวเองบ้างนะครับผม ช้างเด็ก นะครับเป็นช้างเล็กช้างเด็กช้างเล็กที่ อยู่สวนนี้นะครับ10 เชือกนะครับ1 ใน 10เขาจะเป็นอายุน้อยที่สุดเล็กที่สุดเลยนะครับผม น้องออมทอง แล้วก็ น่ารักด้วยนะครับผม ดูนะครับ ที่เล่นถอยถอยถอย ดูนะครับ นี่ครับความล่าเริงความสดใสของเขานะครับผม ก็ภายใน7 เดือนนี้ก็ผ่านเรื่องราวมา ศึกษากันมาหลายอย่างเหมือนกันนะครับผม ศึกษาดูใจกันก็นานพอสมควรนะครับก็ยัง ตอนนี้ก็อยู่ใน เราก็เริ่มจะปรับความเข้าใจกันรู้นิสัยกันแล้วก็รู้ ความรู้สึกของกันและกันนะครับก็รู้ความรู้สึกเขาเขาก็รู้ความรู้สึกเรานะครับ ตอนนี้เราก็ต้องเลี้ยงดูแลเขาไปเรื่อยๆดูนะครับ จะขึ้นต้นมะพร้าวแล้วนะครับ นี่นะครับ เขาอยากจะเป็นลิงนะครับ อยากจะเป็นขึ้นมะพร้าว นี่นะครับ มาใหม่ๆก็จัดดินทรายมาให้เล่น เขาก็ไม่เล่นครับเขาก็จะกินอย่างเดียวแต่ว่าถ้า ตอนนี้ทำได้ดินทรายน่าจะ เล่นเลยนะครับผมน่าจะเล่น เพราะว่าเขาก็อยู่ตัวแล้วนะครับ เขาก็ไม่ค่อยหิว เขาก็แบบร่างกายเขาอยู่ตัวนะครับ มีความสุข มามามาไปไหนน่ะมา เป็นช้างที่ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา7 เดือนเนี่ยเป็นช้างดูแล้วจากลักษณะแล้วคือเป็นช้างที่เล่นอยู่นะครับ ที่เล่นแล้วก็สอนง่ายนะครับโน่นโน่นโน่นจะไปไล่ไก่แล้วไปไล่ไก่ทำไมโอ้ยฝึกง่ายสอนง่ายครับ เชื่อฟังพูดคำเดียวเขาก็เชื่อนะครับ แล้วก็ดุไม่ได้นะครับผมดุเขาก็จะทำอะไรไม่ถูก เขาก็จะกลัวจนทำอะไรไม่ถูกนะครับ เผลอๆจะวิ่งเลยนะครับเผลอๆจะไม่ให้เราจับวิ่งไปเลยอันนี้เราก็รู้จังหวะของเขาเฮ้ยรู้จังหวะของเขาแล้วนะครับ ว่าเขาต้องยังไงนะครับ ต้องเข้ายังไงและแบบไหนนะครับ เดินไปถูไปเล่นแต่น้ำตอนนี้ก็ปล่อยเอาความน่ารักนะครับ ความน่ารักความซนความขี้เล่นของน้องออมทองมาให้ชมนะครับถือคลิปไปด้วยนะครับถือกล้องถ่ายไปด้วยแล้วก็ทำเองนะครับเลี้ยงเองทำเองถ่ายคลิปเองนะครับถอยมาลงคลิปเองเลยนะครับ ก็ฝากกำลังใจ แล้วก็ขอขอบคุณหรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านแม่แม่ FC พ่อพ่อ FC ทุกท่านนะครับ ที่บางคลิปบางเนื้อหาก็อาจจะไม่ค่อยสุภาพหรือว่าไม่ค่อยเข้าใจก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ถอยมาก็ติชมได้นะครับ ผมติชมคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมยินดีรับฟังยินดีให้คำแนะนำนะครับ ผมแล้วว่าทำยังไงผมก็ทำถ่ายทอดวิถีชีวิตวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ ของบ้านๆสืบทอดจากปู่ย่าตายายสมัยคล้องช้างมาของปู่นะครับ ก็มาถึงรุ่นผมผมก็ได้ความรู้มาจากรุ่นปู่ผมก็มาแต่งเติมนำเสนอคลิปนะครั วิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ ในที่ผมเจตนาอยากจะนำเสนอนะครับนำเสนอคลิป เกี่ยวกับวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ การเป็นอยู่ของคนเลี้ยงช้าง เป็นยังไงบ้างแต่ละที่แต่ละบุคคลแต่ละช้างนะครับ ที่เขาเลี้ยงช้างเป็นยังไงครับ ถ้าผมมีโอกาส ผมได้ไปถ่ายคลิปช้างเชือกอื่นๆ ผมก็จะนำเสนอเรื่องราวของ ชีวิตวิถีคนเลี้ยงช้าง เชือกอื่นมาให้ชมด้วยนะครับ นี่ก็ ถ้าผมได้มีโอกาส แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณ ทุก กำลังใจหรือว่า ทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจผมมาโดยตลอด ตั้งแต่ผมเปิดช่องในระยะเวลาประมาณ 2 ปีแล้วนะครับผม 2 ปีนะครับ เปิดช่องมานานแล้วนะครับ 2 ปีก็ ภูมิใจนะครับผมที่ มี FC บางท่านที่ยังคอย ติดตาม แล้วก็คอยให้กำลังใจผมมาตั้งแต่ ผมเปิดช่องแรกๆเลยนะครับ จนถึงทุกวันนี้ตั้งแต่ ยังไม่มีโควิดนะครับ จนถึงนี้ก็มีโควิด ปิดสวนลง ก็ ขอขอบคุณนะครับ จากใจจริงเลยนะครับ ผมก็จะพยายามจะ นำเสนอเรื่องราววิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ แต่ละ คนแต่ละเชือกให้ชมนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์กดติดตาม ช่องผมเยอะๆด้วยนะครับ ผมให้กำลังใจนะครับ มามามา นี่ออมทอง นะครับ ก็ได้ทำคลิปมาตั้งแต่ ช่วงยังไม่มีโควิดนะครับ หลาย ก็2 ปี จนถึงทุกวันนี้ก็ โควิดไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้เข้าก็ นี่ก็สู้เลี้ยงช้าง สู้เลี้ยงช้างอยู่ที่นี่นะครับผมเพราะว่าอยู่ที่นี่ก็มีอาหารการกิน เยอะ ก็เยอะอยู่ก็พอหาง่ายนะครับผม เราก็ ดูนะครับ ดูนะครับ นู่นจะขึ้นต้นไม้นะครับ จะขึ้นต้นไม้ถอย ชอบเนาะ ชอบเล่นน้ำในปากนะครับ ชอบโชว์ฟันนะครับฟันดูนะครับฟัน ถอยถอย เป็นโชคดีมากเลยนะครับ ช้างเชือกนี้ที่ ได้มาอยู่ตรงนี้ก็ได้มีอาหารการกินเยอะนะครับ ก็ดูแลเขา ช้างเชือกนี้ เป็นช้างที่ เขาโชคดีนะครับ ที่ผมได้ มีโอกาสได้มาดูแลเขา ดูแลชีวิตของเขานะครับ มา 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 สวัสดีเลย สวัสดีครับก่อน เสียง สวัสดีครับ สวย สวัสดีครับ แม่แม่ FC หน่อย ดังๆ หน่อย ดังๆ เสียง รอๆ ขาด้วย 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 ดูนะครับ เขาจะทำอะไรก็คล่องแคล่วหน่อยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดติดตามและให้กำลังใจ ก็ติชมได้นะครับผม ก็ เดี๋ยว ติดตามชมคลิปใหม่ๆ เรื่อยๆ นะครับ ว่าผมจะ มีคลิปใหม่ๆ ให้ชมเรื่อยๆ นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับผม ก็หนาวนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชม FC แม่ๆ พ่อๆ FC ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับ หนาวนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากๆ นะครับผม เงินทองไม่เท่าไหร่นะครับ ขอเอาสุขภาพร่างกายก่อนนะครับผม เอาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง เราจะได้มีแรงสู้ต่อไปนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทักทายละ